วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายดำรงศรีพระรามรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะผู้บริหารบริษัทน้ำตาลไทยเอกลักษณ์จำกัดในนามของเคทิสกรุ๊ป เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในการพัฒนาหมู่บ้านสายใจไทยอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายมนตรีธีระโกเมนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแสดงคอนเสิร์ตการกุศลเอลวิส เพรสลีย์ Today Tomorrow and Forever ครั้งที่ แปด สมทบทุนศูนย์ชีวาภิบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นายสหการเพชรนรินทร์รองปลัดกระทรวงยุติธรรมรักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์นำคณะกรรมการร้านกาชาดกรมราชทัณฑ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกสลากกาชาดราชทัณฑ์ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายจรัญคำเงินรองผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวปิยะนันท์คุ้มครองผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการจัดหาโลหิตและภาพลักษณ์องค์กรศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนำนางสาวเพลินพิศเจริญสตรารักษ์และว่าที่ร้อยตรีเชิดชาติเจริญสตรารักษ์พร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ สองหกเจ็ดห้าแปด เลขที่ดิน สามแปดสาม และโฉนดที่ดินเลขที่ สามสามศูนย์เก้าเก้า เลขที่ดิน สามแปดสอง แขวงบางซื่อเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครเพื่อใช้ประโยชน์ในการดำเนินการด้านงานบริการโลหิตศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย นายเจนชานรงค์ประธานชมรมผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล นำสมาชิกชมรมผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน เขตจตุจักร ทรงบรรยายเรื่อง Oncogenesis พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สาม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เป็นครั้งที่สาม โอกาสนี้ทรงบรรยายในหัวข้อการควบคุมการเพิ่มจำนวนของเซลล์ และการเกิดเซลล์ตาย และเมตาบอลิซึมของเซลล์มะเร็ง โดยทรงบรรยายเกี่ยวกับความสำคัญของวัฏจักรของเซลล์ หรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์ ซึ่งมีสี่ระยะ และแต่ระยะจะมีจุดที่ตรวจสอบและควบคุมความถูกต้องและคุณภาพการทำงานของเซลล์ ความสำคัญของกระบวนการส่งสัญญาณเข้าสู่เซลล์ ที่นำไปสู่การตอบสนองของเซลล์ ภาวะที่เซลล์เข้าสู่ความชราภาพ หรือเรียกว่า senescence และกระบวนการตายที่เรียกว่า apoptosis ซึ่งปกติร่างกายจะมีการควบคุมให้มีความสมดุลและเหมาะสม หากเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับการควบคุมในระบบเหล่านี้ จะนำไปสู่การเกิดเป็นมะเร็งได้ การที่เซลล์มะเร็งมีการแบ่งตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องปรับรูปแบบของกระบวนการทางชีววิทยาของเซลล์ ซึ่งประกอบด้วยปฏิกิริยาต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามลำดับ เพื่อช่วยรักษาสมดุลในร่างกาย ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้นำเข้าสารอาหารเพิ่มมากขึ้น สำหรับนำไปสร้างสารที่จำเป็นต่างๆ รวมถึงพลังงานให้เพียงพอกับความต้องการของเซลล์มะเร็ง ซึ่งความเข้าใจในเรื่องชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง ตลอดจนกลไกในแต่ละขั้นตอนหรือกระบวนการเจริญเติบโต การเพิ่มจำนวนเซลล์นั้น จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็ง ตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นไปจนไปจนถึงการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพ จากนั้นทรงบรรยายต่อเนื่องในหัวข้อกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์ กุญแจไปสู่การรักษาในอนาคต ซึ่งในปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและแสดงออกของยีนต่างๆ ในผู้ป่วยแต่ละคน ที่แยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ ทำให้การพยากรณ์โรคมีความแม่นยำมากขึ้น ช่วยให้แพทย์เลือกแผนการรักษาและยาที่ตรงกับการเปลี่ยนแปลงของโรค ทำให้ผลการรักษาดีขึ้น ในการนี้ทรงยกตัวอย่างความเป็นมาของการพัฒนายากรีเวกในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรัง ซึ่งถือเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ความสำเร็จของหลักการในการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า ข้อมูลพันธุกรรมที่จำเพาะมากของมะเร็งทำให้มีการพัฒนาหาแนวทางการรักษาด้วยยาตำแหน่งต่างๆกันในเซลล์มะเร็ง อันนำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ด้านมะเร็งในอนาคต สำหรับความรู้เรื่องการเกิดโรคมะเร็ง อองโคจิเนซิส ที่ทรงบรรยายพระราชทานแก่นักศึกษาทั้งสามครั้ง ได้สร้างความรู้ความเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานการเกิดโรค กลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์ เป็นส่วนสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็ง ตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น จนถึงการพัฒนายาที่มีคุณสมบัติเฉพาะอย่างหลากหลาย เพื่อนำไปสู่การรักษาแบบมุ่งเป้า ซึ่งเป็นความหวังที่จะทำให้การรักษาโรคมะเร็งมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ผู้ป่วยที่มีอายุยืนยาวขึ้น และอาจทำให้หายขาดจากโรคร้ายได้ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีวันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคาร หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี วัดมกุฏกษัตริยาราม เขตพระนคร ในการพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมศพ ศาสตราจารย์วิจิตรศรีสะอ้าน ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากภาวะหัวใจล้มเหลว ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ แปดสิบแปด ปี ศาสตราจารย์วิจิตรศรีสะอ้านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นบุตรของนายเยื้อนและนางสุยศรีสะอ้าน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะอักษรศาสตร์ และคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระดับปริญญาโทและปริญญาเอก สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัย มินนิโซตา ทวินซิตี้สหรัฐอเมริกา และสำเร็จการศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักร วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ สิบเก้า เริ่มรับราชการครั้งแรกตำแหน่งอาจารย์โทคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยความรู้ความสามารถด้านการศึกษาเป็นที่ประจักษ์ ได้รับแต่งตั้งเป็นรองปลัดทบวงมหาวิทยาลัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในวัยเพียง สี่สิบ ปี จากนั้นเป็นผู้บริหารในสถาบันอุดมศึกษาหลายแห่ง เช่น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ รวมไปถึงสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ นอกจากนี้ยังมีบทบาทด้านการเมือง โดยเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ผ่านมาทำคุณประโยชน์ให้กับวงการการศึกษาไทย เป็นผู้นำระบบการศึกษาทางไกลที่ใช้สื่อผสม เช่น สื่อทางไปรษณีย์มาใช้กับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เพื่อแก้ปัญหาความไม่เสมอภาคทางการศึกษา จนยูเนสโกยกย่องให้เป็นสถาบันต้นแบบของมหาวิทยาลัยเปิด ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก และเป็นบุคคลแรกที่นำระบบสหกิจศึกษา หรือการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานนอกสถานนอกสถานที่มาใช้ในไทย จนได้รับการประกาศเกียรติคุณให้เป็นบิดาแห่งสหกิจศึกษาไทย ด้านครอบครัวศาสตราจารย์วิจิตรศรีสะอ้านสมรสกับนางสุคนกัลยาณมิตรศรีสะอ้าน มีบุตรสองคน